สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ มาชมสวนกันนะคะ ว่าปลูกอะไรไว้มั่ง นี่ดอกเข็มสีชมพูกำลังตูมเลย ที่บานๆก็สวย อันนี้ก็จะเป็นปลูกจากเมล็ดนะคะ คือโชคเก้าชั้น จะมีไม้ประดับนะคะ โชคเก้าชั้น แสงทอง อันนี้เป็นอะไรเนาะ กระต่ายหมายจันทร์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นที่เพาะไว้ เพาะไว้ น่าจะได้ประมาณสามปีแล้วค่ะ ขึ้นรากข้างล่างหมดแล้ว อันนี้ต้นส้ม มีมะม่วง ผักติ้ว แล้วก็นี่ พริกไทย กำลังออกลูกนะคะ ให้ปีนต้น แสงจันทร์กับต้นมะนาวต้นมะยม ก็ออก ยาวใช่นะคะเนี่ย เขาเรียกอะไร เป็นฝักหรือเป็นลูก อันนี้น่าจะเป็น ต้นมะนาวเหมือนกันนะคะ นี่เฟิร์นข้าหลวง ปลูกมาหลายปีแล้วเฟิร์นข้าหลวง อันนี้ต้นจังช่วยบังแดด ให้กับต้นไม้น้อยๆ อันนี้ก็จะเป็น อัญชัน อัญชันปลูกต้นเดียวนะคะ แต่ว่าโน่น ขึ้นไปทางโน้นหมดละ อัญชันต้นเดียวครอบคลุมไป หมดเลย มีกุหลาบ มีชาลัว อันนี้ก็จะเป็นมงหมาดนะคะ กุหลาบมอน ยาวหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหอมเจ็ดชั้น นีออน ส้มจี๊ด อันนี้จะเป็นคล้าคุ้มภัยนะคะ มีมะรุมด้วย อันนี้แบล็คเบอรี่ ปลูกผสมกันไปหมดเลย อันนี้จะเป็นสวนครัวหน้าบ้าน จะมีถั่ว ถั่วพุ่มมั้ง แล้วมะเขือเทศ กระเพรา ดอกมะลิ อันนี้คือพริกนะคะ พริกแดงจินดานี่แหละค่ะ อันนี้คือกะเพราแดง ข้างล่างนี้ก็คือปลูกเอ่อ สตรอเบอรี่นะคะ ก็จะมีมะเขือเทศ ฝั่งโน้นบ้าง ปลูกดอกไม้ ดาวกระจาย มีหงอนไก่ ดาวกระจายนี้ เดี๋ยวเมล็ดที่แห้งๆเราก็เก็บไว้เพาะได้ รอบถัดไป แต่ว่ามันก็ร่วงลงข้างล่างแล้วก็เกิดน่ะ ร่วงลงไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ มีข้าวโพดด้วย มีมะเขือส้ม มีพริก อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น น่าจะเป็นบวบอะค่ะ ต้นบวบ ในนี้มีมะเขือเทศอยู่ต้นหนึ่ง กำลังออกดอก มะลิออกดอกเยอะเลย อันนี้ก็เป็นหงฟู่นะคะ มีส้มจี๊ดนะคะ ก็จะสุกหลายลูกละ สวนเล็กๆหน้าบ้านนะคะ ฝั่งด้านนี้เป็นต้นขี้เหล็ก ก็พอได้แกงนะคะ อันนี้ว่าน นาคราช อืม อันนี้มีมังกรคาบแก้วด้วย ปลูกใส่กระถางนะคะ ปลูกใส่กระถางไว้ อันนี้ต้นมะม่วงเบา ดอกพุด อันนี้กะพี้จันทร์นะคะ ก็จะมีตำลึง ปล่อยให้ขึ้น ตามต้นโมกนะคะ มีเฟื่องฟ้า โอเค งั้นวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ